ประกาศประกาศพ่อแม่พี่น้องฟังทางนี้ เมื่อใดที่ต้องการความช่วยเหลือ นับจากนี้ขอให้นึกถึงพวกเขากู้ภัยซาเล้ง เหตุด่วนเหตุร้าย สัตว์ร้ายเข้าบ้าน เดือดร้อนแค่ไหน พวกเขาช่วยคุณได้
ถ้ามีปัญหาอะไรตามตัวได้ที่มูลนิธิเลยนะคะ
ขอแนะนำเบส รักวันนี้ ต้นสักการาชและเบลกริดประภา ทีมกู้ภัยซาเล้งที่จะมากู้ความสนุกบนหน้าจอของคุณ ก้าวขาขึ้นซาเล้งแล้วกู้ภัยไปพร้อมกันกับพวกเขาในละครใหม่ กู้ภัยหัวใจสู้ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มตรง เริ่มตอนแรกวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า เมษายนนี้ ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ดูทีวีกดเลข สามสิบเอ็ด ดูออนไลน์ ดาวน์โหลดแอป วันดี